สวัสดีค่ะ สาวสาว ตอนนี้กินข้าวนะคะ มากินข้าวอยู่ที่งาน อะไรนะคะ งานแต่งนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยคือแบบมางานแต่งในแบบสไตล์บ้านๆนะคะ คือแบบงดเสียงเพลงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยว คือน้องแป้งเขาเนี่ยจะแห่ขบวนไป ส่งเจ้าบ่าวนะคะ ตอนนี้คือแบบรีบออกมา เพื่อที่จะมาทันงานแห่ขบวนเจ้าบ่าวเนี่ยอยู่หมู่บ้านบานเรือนนะคะ แล้วก็ส่วนเจ้าสาวเนี่ยอยู่หมู่บ้านหนองฮองนะคะกำลังจะแห่ขบวนออกไปถึงเวลาแล้ว9 โมงตรงก็น่าจะออกแล้วแหละ คือแบบตอนนี้ก็ ญาติ ก็เป็นญาตินะคะ เดี๋ยว อาจจะได้ถ่ายบรรยากาศเพียงเล็กน้อยนะคะแห่ขบวนเจ้าบ่าว สู่ขอเจ้าสาวนะคะ หมู่บ้านหนองฮองเนาะ ก็ คนก็เยอะอยู่พอสมควรเยอะเยอะเลยแหละนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวกับเนี่ยกับญาติๆนะคะมา จิ้นข่าวจิ้นข่าวไปขอสาวนี่ เรานำขบวนมาแล้วนะคะ ตามรถเจ้าบ่าวมาแล้วจ้า คือรถอาจจะมาข้างหลังเราเป็นสายเยอะมากเลยนะ ดูในกระจกไม่แน่ใจเห็นปะ เยอะมากเลยนะเนี่ย เราเป็นคันที่3นะครับ จะไป
กำมาแผนเด็กกันไหนไหม
หนองฮองนะคะ เนี่ย แนวหนองฮองนั่นโอ้โหดินพี่นั่งหลงกินดิน <laughs> ถ้าไม่ปิดประตูเนี่ย อ๋อเส้นทางเข้ามาหมู่บ้านหนองฮองนะคะก็
คุณนะคุณนะคุณนะน้ำมาใน
ฟูนหลายเต้เจ้า โอ้โห
ไม่เสร็จเลย
นี่ก็จะเข้าหมู่บ้านหนองฮองนะคะ เสียงปีบแกมาแต่ไกลโอ้ยมีคนโบกทางให้นะ
กาปุ่นวะ
เอ้ยเราก็บีบแกให้เขาด้วยนะคะ
เอา
หมู่บ้านหนองโอ้ไปทางไหนอะ
เอา เพิ่นเอากางปุ่นสมีลงอันนั้นน่ะ
เอ้ย คันข้างหน้าของเราเนี่ยมีแต่สาวนะคะเนี่ย ซ้ายหรือขวานี่เนาะ
ขวาขวา
รถข้างหลังมาโอ้ย
เอา
ไปทางไหนเนาะ
สั่งไว้สั่งขวาปุ่น
อ้าวหมูแขกอยู่นู่นอุ้ยไปทางไหนเนี่ย
เออ
<laughs> โอ้ยเส้นทางอ้อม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 
ให้ความเต็กตัดตัดติด
<laughs> ตั้งหลังตั้งหลัง อ๋อ อ๋อมาตั้งไหนก็วนกันถึงเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะ
ตั้งลายเซ็นเนาะ
คนตั้งกลางกันเนาะ หมู่บ้านหนองฮองจ้าคุ้นเคยกันไหมเนาะ ตื้อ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  แล้วก็บีบแกนะ เฮ้ยเดี๋ยว ดังกันไปเนี่ย มีแต่เสียงรถข้างหลัง
เจ้าบ่าวนำตั้งเนี่ย
โอ้ยเจ้าบ่าวนำหน้าเนี่ยน้องปกติเขาจะมีอีกคันหนึ่งนำนะ
เออ
เอ้ามีอ้อมเตะ อ๋อ อ๋อหนูหางมันอยู่นู่นหัวมันถึงนี่แล้ว อ๋อเดี๋ยวก็มาก็ออกกันจริงๆก็ยาวไงนะ
อ่า
อ๋อ บ้านเจ้าสาว เดี๋ยวจอดรถแล้วถ่ายบรรยากาศให้รับชมกันนะคะ
เนี่ยฮะ
จอดหน้าบ้านนี่แหละกันเนาะคงไม่มีรถมาแล้ว เจ้าบ่าว โอ้ยเขาขึ้นในอะไรนะแน่เนาะ
ลงก็นี่ก็
มีเพลงด้วยนะคะอาจจะแบบถ่ายเป็นบางช่วงเนาะนี่ก็เป็นบ้านโอ้โหนั่นเลยเจ้าบ่าวอยู่นี่นะคะ มีเจอสาวๆอีกแล้ว นี่ก็ รถเจ้าบ่าวนะเนี่ย2811นะคะ
เดี๋ยวในกาวออกมาว่า
ได้กระเป๋ากันได้กระเป๋ากัน ว้ายไปปากเลย Sorry.
บ่เติม บ่เติม ไปใช่ไหม
เอาเจ้าบ่าวยกไปแล้วบอกแล้วนะเด้อ น้ำนายแล้วเด็ดปวดหลอกกันเจ้าสาวนั่งไทยเออ
ไปดูหน้าเจ้าสาวกัน โอ้ ที่นี่มีแทง ตายแล้ว ที่นี่มีแทง ประตูเงินประตูคำอีก มีที่ไหนแทง ที่นั่นแทง โอ้ สองประตู ไม่ได้เห็นเจ้าสาวแน่เลย Sorry, sorry, sorry. เนาะค่ะ นี่ดูที่นี่ก่อนก็ได้นะคะ เจ้าสาวเนาะสวยมากดู สาวน้องฮองเนาะก็น้องแป้งมีธุระแล้วนะคือแบบอาจจะ กลับก่อนเพื่อนอะเพราะว่ามีงานถ่ายอีกนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศใน งานเนาะ เป็นนาเจ้าสาวอิน เจ้าสาว
เนี่ยแหละเชิญ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวยอีกหนึ่งวัน กับชุดใจหลวงอีกแล้วนะคะนี่ วันนี้ใส่เสื้อสีออกสีเขียวอ่อนๆนะคะ แต่งหน้าที่น้องมาอีกแล้ว ก็เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วเนาะ สวัสดีครับพี่ใจหลวง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หล่อเลยนะคะเนี่ย
วันนี้เริ่ม
วันนี้ <laughs> คือเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะคะติดตามทางเพจได้เลยนะครับ ก็ เนี่ย โอเคมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูชุดเต็มนะคะใจเย็นนะคะใจเย็น คือแบบ วันนี้จะใส่เป็นผ้าถุงแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ร้านพี่ใจหลวงเนาะอยู่ที่เชียงตุงแบบชุดพื้นเมืองนะครับ รู้สึกแบบ แต่งหน้าแบบนี้แล้วแบบไม่ค่อยคุ้นเลยแบบมันแบบเอ้ยคนนี้คนใครเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ให้ดูไลฟ์สด เนี่ยเรากำลังไลฟ์สดนะครับ คุณนาฮังลีไว้กันนะมันเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยก็มีชุดสวยๆงามๆแบบมาเช่าถ่ายแบบถ่ายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานพรีเวดดิ้งหรือว่างานอะไรนะคะ ก็มาเช่าแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะคะเนี่ยเรากำลังจะเกาผมเนาะก็นี่ อันนี้จะเป็นลักษณะชุดเป็นผู้ชายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็ นี่ก็ชุดสวยอีกแล้ววันนี้ไม่เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยได้มาใส่ชุดสวยงาม อุ้ย ก็หลังจากเราสองคนนะคะ แต่งหน้าแต่งชุดทำผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี้เราก็มากับไกด์ <laughs> ไกด์กับใจหลงเราสองคนนะคะก็มากับทีมงานหลายคนเลยเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
พูดทั้งภาษาพม่าภาษาไทยภาษาไทยใหญ่เก่งมากเลยตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
โอ้ครับ หมู่บ้านยัง เก่งนะครับ
<laughs> ยังเก่งเดี๋ยวจะเป็นยังข่อย
ครับ รวมกับยังคอยตลอดเลยนะครับ
ก็ ก็คือหมู่บ้านเนี้ยเขาจะทำ
ทำแอบข้าวนะครับ
กระติบข้าว
กระติบข้าว
แล้วก็ ที่ใส่เทียนเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็อะไร
ซักข้าวนะครับ
สักเขา
ใช่ตะกร้าตะกร้า
คำตาย <laughs> ตะกร้า
ตะกร้าที่เข้าไปวัดนะครับเอาไปวัด
เนาะ รู้สึกแบบสวยมากเลยพี่ทำไมแบบชุดมันสวยแล้วก็ทำผมแบบแต่งหน้า สวยเนาะบ้านนี้คือธรรมชาติสวยงาม เนี่ย สวยมากแอบถ่ายเล็กๆน้อยๆ เนี่ยทีมงานเปิลมา บินโดรนด้วยนะ จะคืนละ ขึ้นแล้ว ไม่เห็นนะสวยอยู่ ของเขาสวย
ဖတ်ဝင်းကြိုက်စီဒီပေါ့ဒါတော့ဒီ ကဖာအုပ်စုထဲမှာရှိတဲ့ရှေးဟောင်းစေတီတစ်ဆူဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အခုကျွန်တော်ပြချင်တဲ့ဟာတော့ဘယ်လိုတုကပုံစံပေါ့နော်
เราแค่เป็นนางแบบเฉยๆไม่คือเราแค่เป็นนางแบบเฉยๆนะคะคือแบบเขา แบบรายการสัมภาษณ์ เป็นภาษาพม่าอยู่นะคะเราแค่แต่งชุดกายสวยๆ เดินตามก็โอเคแล้วนะคะ ก็ตอนนี้คือแบบเรามาอยู่ที่บ้าน วานเอ้ยไม่ใช่สิพระธาตุเปียงใจเนาะก็ทุกคนอาจจะ บางคนอาจจะคุ้นเคยก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเราก็คือแบบ พาเพื่อนแบบยังไง พาชมสถานที่ในเมืองเชียงตุงต่างๆเนาะ ค่ะก็ ประมาณนี้นะคะ บินโดรนอีกแล้วที่พระธาตุเปียงใจนะครับเนี่ย เรามาถึงหมู่บ้านหนองเงินอีกแล้วนะคะหลังจากที่เราเนี่ยไปพระธาตุเปียงใจมานะคะแล้วก็เราเจอชาวบ้านกำลังไปทำนาแล้วก็กลับมาอุ้ยดูดิน่ารักมาก ขึ้นที่หมู่บ้านน้องเงินอีกแล้ว <laughs> เจอเรามาตอนนี้เราแปลงร่างแล้วนะคะ เอาผมออก
ครับ
ส่วนพี่ใจลงก็เอาออก น้องแป้งก็เอาออกแล้วนะคะ
ครับกลับมาถึงแล้วนะครับ
กลับมาถึงพี่จะเอาออกได้ไหมเนี่ยสูงไปไหม
อ๋อนั่งตรงนี้ได้ไหม
นั่ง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 คือแบบแปลงร่างแล้ววันนี้สนุกไหมคะพี่
อืม ครับสนุกก็สนุกเหมือนกันเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะก็เป็นเวลา6
ครับ
โมงเย็นแล้วนะคะ ส่วนน้องแป้งก็จะกลับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ใจลงก็ทำงาน
ใช่
ธุระส่วนตัวเนาะ
ครับ
มีโอกาสก็เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่
อุ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยพี่ใจลงได้ใส่ชุดพี่เนี่ย วันนี้ได้กระเป๋าด้วยอันหนึ่งอุ้ย
ครับ ขอบคุณเช่นกันที่มาช่วยกันนะเนาะเพราะว่า
ช่วยๆกันเนาะ
อ่า
นี่
ถ้าเรา ถ้าไม่ใช่คนสนิทกันก็ถ้าจะเจอไปหรือว่าก็มันก็น่าจะเกรงใจกันนะเนาะเกรงใจกันมัน
คิงใจกันเนาะโอ้ยเราเนี่ย <laughs> มีอะไรก็คุยกันได้นะเรา
ไม่ค่อยโอเคเนาะ ครับ
<laughs> อันนี้ก็ใส่ผมปลอมนะคะ เพราะว่าผมมันน้อยเกินดูดิ พี่เขาเก่งมากเลยดูดิ ขนาดผมน้องแป้งน้อยยังทำแบบออกทรงมันได้ โอเค
เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อย เดี๋ยวกลับบ้าน อันนี้ไม่เกิดอะไรกงงกัน เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะพี่ใจลง ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณ
ยินดีนะคะบายส่งค่ะ
ยินดีเช่นกันครับ
บ๊ายบาย